เคยครับ ประจำเลย นี่ก็เพิ่งหายไปหมาดๆนี่เอง
พอจะเล่าให้ฟังได้ไหมคะ
ได้ครับได้ครับ เดี๋ยวเล่าให้ฟังครับ มันจะไม่หายใช่ไหมวะ
เออ
แน่ใจเหรอ
เฮ้ย เชื่อกูดิวะไม่หายหรอกคนเขาก็วางกันเต็มกูก็วางประจำ มึงคิดมาก
อ่ะไม่หายก็ไม่หาย ไปหาอะไรกินไป
ตีน้อย ตีน้อย
กินตีน้อยทุกวัน ไม่เบื่อวะ ไหนมึงบอกไม่หายไง แม่งกูไม่น่าเชื่อมึงเลย
ก็กูก็วางตรงนี้ตลอดก็ไม่หาย ทั้งเทอมก็ยังไม่หาย
ก็มันหายไปแล้วเนี่ย
มึงจะให้กูทำไง
ซื้อใหม่ไหม
หยุด มึงเคยได้ยินป่ะว่าสสารไม่เคยหายไปจากโลกอ่ะ กูเชื่อไว้ว่าถ้าเกิดเราหาน่าจะเจอนะ เรามาลองหากัน ไอ้มึงหาเลย
ไม่เห็นฝุ่นเลยวะ
ไม่เห็นฝุ่นเหรอกูเห็นเต็มเลย อ้าวเสื้อละครนี่หว่าตัดดูไม่ได้
กูหาตรงหวีไปแล้ว ไม่เจอว่ะ ไงวะ
ลองถามป้ายามปะ
เขาจะรู้เหรอวะ
อืม ก็ น่าจะนะ
โอ้ยป้าเบียบไม่รู้หรอกวางไว้กันนะไม่ระวัดระวังของเลยอ่ะป้าเบียบก็มองไปสินะของอะไรก็ซื้อมากองเต็มเลยใครก็มาถามนี่นะเห็นไหมเห็นไหมเก็บมั่งสิลูกตายเลยอย่างเงี้ยระวังตายเลยไม่รับผิดชอบตัวเองมั่งเลยอ่ะ
อืม
เดี๋ยวกูไปซื้อใหม่ให้
เอ้ยหยุด กูเชื่อไว้ว่าถ้าเราหายังไงก็เจอ เอางี้ไหมเราลองไปถามพี่กนทดูป่ะ ว่ายังไงเขาก็น่าจะเห็น
ไม่เห็นนะ คือพี่เขาน่าจะเคลียร์ของไปตรงอื่นแล้ว
แล้วเขาเคลียร์ไปไว้ตรงไหนล่ะ
พี่ก็ไม่รู้อ่ะ อาจจะต้องถามพี่เจ้าหน้าที่เขาดู แต่จริงๆพี่ฝาก PR ไปในกลุ่มแล้วนะว่าเขาจะมาเคลียร์ของอ่ะ เพราะแบบตอนนี้มันรกมาก แล้วพวกพี่ก็ไม่มีพื้นที่ใช้เหมือนกัน จริงๆนี่เพิ่งเคลียร์ไปวีคก่อน แต่ก็กลับมารกอีกแหละ
มึงได้อะไรกลุ่มปะ
ไม่
กูก็ไม่วะ
เออแต่ถ้าต้องใช้จริงๆอ่ะก็มายืมของกนทได้นะเผื่อมีได้ใช้
โอ้ ถ้างั้นยังไม่เป็นไรดีกว่าครับพี่
ครับ
โอเค
เดี๋ยวกูไปซื้อให้ใหม่เลย
เฮ้ยไม่ต้อง มึงไม่เคยได้ยินเหรอวะความพยายามอะแม่งไม่ทรยศใครหรอกเว้ย ถ้าเกิดเราพยายามหายังไงก็เจอ
แล้วมึงจะไปหาที่ไหน
เมื่อกี้พี่เขาบอกใช่ป่ะว่าพี่เจ้าหน้าที่เป็นคนมาเคลียร์ของ เพราะงั้นเอางี้เดี๋ยวเราลองไปหาพี่ชาติ ก็ไปดูกล้องเลยว่าของเราแม่งหายไปไหน มืดตึ๊บ
เงียบ ล็อก
ล็อกด้วย มึงรู้ป่ะ กูไม่เคยคิดเลยนะเว้ย ว่าเวลาที่ของชิ้นเล็กๆอย่างของทำอาร์ต พอมันหายไปจากชีวิตกูอะ แม่งจะทำให้กูรู้สึก ว่างเปล่าได้ขนาดเนี้ย
ไอ้ห่านี่ เพ้อเจ้อเชี่ยอะไรของมึงเนี่ย ของมันต้องใช้เย็นเนียนนะเว้ย ซื้อใหม่
โอ้ยไม่ กูเชื่อเว้ยว่าถ้าเกิดเราหามันอย่างเต็มที่อะ มันต้องเจอเว้ย
อ้าวสองคนนั่งทำอะไรกัน
โอ้โห ภาพคมชัดระดับ 4K เลยวะ เฮ้ยกูเห็นอะไรอยู่เนี่ย
เชี่ยเฮ้ยมึง ถุงมันหายไปไหนแล้ววะ
มึงเห็นเชี่ยอะไรด้วยเหรอวะ กูไม่เห็นอะไรเลย
กูบอกมึงแล้วให้ซื้อใหม่ มึงจะงกอะไรนักหนาวะ
โอ้ก็ใครจะคิดว่ามันจะหายวะ กูก็วางไว้ทั้งเทอมตลอดมันก็ไม่เห็นจะหายแล้วมึงดูปงพ็อปอะไรเขาเช็ดเสร็จเขาก็วางทิ้งกันเต็มก็ไม่เห็นหายแล้วใครจะคิดว่าแบบถุงอาร์ตถุงเล็กๆอ่ะชื่อเชื่ออะไรมันก็เขียนไว้แล้วใครมันจะมาดอยวะแม่งก็หายได้ กูก็ไม่อยากให้มึงซื้อใหม่อ่ะ400-500แจกอย่างน้อยก็ต้อง2 มื้อเนี่ยมันเข้าใจกูป่ะ
บอกกูใช่ไหมว่า ถ้าเราหามัน ไม่ว่ายังไงเราก็จะเจอ